ก็ขอกราบสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องสระไพศาล Channel นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็พามาชมสวน นะครับ พามาชมสวน ว่ามะละกอ ยัง อยู่ดีไหมเอ่ย จะเก็บไปให้ ยายจิตบ่หนอผิวมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดูสิครับ ผิวมันไม่ค่อยสวยเอาทางนี้หมดแล้ว แสดงว่า ถ้าไม่พี่หนิงกับพี่ชัยมาเก็บ นะครับ บรรยากาศท้องนาครับเป็นอย่างนี้นะครับท้องทุ่ง นะครับ ถ้าระบบไฟฟ้ามันเพียงพอ เหมือนใช้ไฟบ้านปกตินะครับ ผมก็จะมาอยู่ แบบ ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ อันนี้มันใช้ได้แต่กลางวัน ใช้ได้แต่กลางวันนะครับ มันก็เลยยังไม่สะดวกเท่าไหร่ นะครับ เพราะกลางวันมันใช้ได้ หุงข้าวก็ได้ เปิดพัดลมก็ได้ เอาโน้ตบุ๊กมาเปิดเพลงฟังก็ได้นะครับ ก็ไฟระบบใช้ แผงโซล่าเนี่ยมันแผงเดียวนะครับอีก2แผงนั้นเป็นปั๊ม submerse นะครับ ที่มองเห็นนั้นเป็น3แผงนั้นไม่ใช่นะครับ เราใช้แค่แผงเดียวนะครับระบบไฟ ใช้งาน ระบบ ไฟใช้งานบ้านไฟ220นั่นแหละครับ กล้วยตัวนี้ ออกหวี แล้วนิดหน่อยแต่ต้นมันก็หักนะครับ ไม่มีเวลามาดูเลยนะครับ มีเวลามาดูเลย นะครับ ต้นกล้วย ว่าจะเก็บมะละกอไปให้เขา ผิวมัน เหมือนมะละกอมันเป็นโรคครับ ก็เลยไม่กล้าเก็บ ครับ ถ้ามะละกอผิวสวยก็จะเก็บไปอยู่นี่ ดูดิ พอดีตอนไปซื้อไก่ทอดที่ร้าน ไก่ทอดเขา ถามว่ามีมะละกอไหมเราก็บอกว่ามีแต่ผิวมันไม่สวย ว่าจะมาขอว่าจะเก็บไปให้กลัวไม่ถูกใจ มันก็เลยอยู่ในต้นนี้เนี่ย เสียงอะไรเนี่ย โอ้โห เอา เจ้าตัวนี้มาปล่อยสงสัยจะหนาวน่าดูเลย แต่ไม่ชินกับบรรยากาศนะครับ คลิปนี้ก็พามาชม บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ของ ที่ผมเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมน้ำบ่อชลประทานนะครับว่าระดับน้ำเป็นยังไงบ้าง จะให้อัปเดตให้ฟังนะครับ คลิปนี้จะให้ชมแบบยาวๆไปเลยนะครับ ให้ชมแบบยาวๆนี่นะครับ เส้นทางลาดยาง ไพศาลป่าชัน อันนี้ทางไปบ้านละลมพนูนะครับ อันนี้ทางไปบ้านผมบ้านไพศาล นะครับ จะพามาชม น้ำชลประทาน เมื่อ ตอนนี้ระดับน้ำครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะมีพันปลามาวางหรือเปล่า ปลามาวางพันไข่หรือเปล่าก็ไม่รู้ โดย รอบครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ดูสิครับ ปลาไม่ค่อยมีหรอกครับเพราะว่า ยังไม่มีโครงการมาปล่อยปลาพันปลา มันก็เลยเงียบสงัดนะครับ เพราะว่าน้ำชลประทานมันแห้ง เพิ่งจะมามีน้ำมาช่วงที่เขาเปิด แหล่งน้ำตรงนี้นะครับเปิดแหล่งน้ำตรงนี้ ที่ผมซูมไปให้ดูนะครับนี่ ในแหล่งที่เปิดนะครับ ถ้าสถานที่ตรงนี้นะครับ ฝากไปถึงท่านผู้นำ นะครับถ้าเข้ามารับชมนะครับ ถ้าปรับปรุงได้ปรับปรุงยิ่งดีครับ เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวครับ เหมือนที่อื่นเนี่ยที่เขากำลังทำอยู่นะครับ มีแพลอย มี บานาโบ๊ทอะไรมาเล่นนะสถานที่เหมือน แหล่งท่องเที่ยวที่ ระไซครับอ่างเก็บน้ำห้วยระไซที่บ้านสวายนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเขาพัฒนาดี บรรยากาศตรงนี้นะครับ นี่คือทางไปบ้านอารมณ์พนูนะครับ และก็คือนี่คือ ที่ที่ผม ปฏิบัติภารกิจกิจวัตรประจำวัน ให้อาหารปลาเอ่ย มาดูแล น้ำ มาดูสถานที่เอ่ย มาถ่ายทำคลิปเอ่ย ประมาณนี้ คลองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ นี่ป่ารกมากครับ ปีนี้ ทำแยงดักปลาก็ไม่มีปลาเลยนะครับ เพราะว่า มันยังไม่มีปลาให้ วางไข่ตามฤดูต่างๆนะครับ ระดับเท่านี้ก็คงจะพอดีเลยละมั้ง นะครับไม่ สูงจนเกินไป พอดีพอดีนะครับ นี่ครับ <coughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาชมบรรยากาศ เดี๋ยวถ้าสมมติว่า มารอมาถึงตอนเย็นว่ามันสว่างดีผมก็จะเอามาติดเสาตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ เสาตรงนี้อีกอันหนึ่ง จะสั่งมาไอตัว ไฟสามด้าน ครับมันจะมีไฟอยู่สามด้าน นะครับ ไอตัวนั้นก็ประมาณ150กว่าบาทนี่แหละประมาณนี้แหละมันจะแพงกว่านิดนึงเพราะว่ามันมีไฟ หลายดวงไฟสามด้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ <coughs> ให้ชมบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ก็จะมี ชาวบ้านเอา สัตว์เลี้ยงมาปล่อยให้กินหญ้า ตามทุ่งนานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Bounce.